สวัสดีครับ大家好今天我们来学一个汉字วันนี้เราจะเรียนอักษรจีนหนึ่งตัวนะครับมาดูตัวนี้ครับคือคำว่า ปู้ ปู้แปลว่า ไม่นะครับ ปู้แปลว่าไม่ ลองดูนำขีดนะครับ e r r 三四ปู้แปลว่าไม่ครับที่ลองดูตัวอย่างประโยคนะครับ我不知道แปลว่าฉันไม่รู้ครับ我不知道那个那个คืออันนู่นนะครับ那个地方地方คือสถานที่ครับ我不知道那个地方我不知道那个地方ก็คือฉันไม่รู้สถานที่นั้นนะครับไม่รู้จักสถานที่นั้น ลองดูพินเขียนนี้ครับ อ่านี่คือคำว่า我พินเขียนนี้นะครับ不知道知道คือรู้ครับหน้าแปลว่านั่น那个อันนั้นนะฮะ那个地方地方แปลว่าสถานที่ครับ我不知道那个地方มาดูอีกตัวอย่างประโยคนึงนะครับ 我不要我不要คือฉันไม่ต้องการ我ตัวนี้แปลว่าฉัน ปู้ เวลาอ่านรวมกับคำว่าเย่าที่เป็นเสียงสี่ครับ เสียงวรรณยุกต์ที่สี่คือคำว่าเย่าเราต้องเปลี่ยนคำว่าปู้เป็นเสียงที่สองจะอ่านเป็นปูเย่า我不要吃饭吃饭吃饭ก็คือกินข้าวครับ我不要吃饭ฉันไม่ต้องการกินข้าว โอเค ที่ลองดูอ่านดูนะครับ我不知道那个地方我不知道那个地方แปลว่าอะไรครับ แล้วก็我不要吃饭ฉันลองตอบคำถามลงในคอมเมนต์นะครับว่าคำถามที่หนึ่ง我不知道那个地方是什么意思แล้วก็คำถามที่สองครับ我不我不要吃饭我不要吃饭ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปครับ谢谢大家再见。